เรามาอบรมในวันนี้ก็ได้ช่วยกันนะครับ ถือว่าการทำประโยชน์ร่วมกันให้กับสังคม ถือว่าเป็นเรื่องต่างมากมายสื่อต่างเห็นแล้วก็ด้วยความเป็นกังวลนะครับว่าณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย นะครับ ตรงนี้นะครับจึงให้เราดำเนินการ จัดกิจกรรมนะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รู้เท่าทันสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติด ก็ถือว่าสื่อมวลชนแล้วก็คุณครูอาจารย์พวกเราทุกคนนะครับ ก็ รู้สึกยินดีนะครับที่พวกเรามีกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะครับ ถือว่า
แต่ยี่สิบหกไปอบรมสามเดือน ครับผม
ก็ขอบคุณในความอนุเคราะห์มากๆเลยค่ะ แล้วก็จะประสานในเรื่องของการตรวจอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ห้าจุดสามศูนย์
ครับผม
นนะคะ แล้วก็สรุปกิจกรรมเสร็จก็กลับบ้านแยกย้ายกันในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขชมรม To Be Number One ของโรงเรียนคลองใหญ่วิคมณ บัดนี้ครับผม
อ่าไปเบาๆ เออเบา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  เพราะว่าเวรกรรมมีจริงเพราะว่าเวรกรรมมีจริงอ่าไป
ก็ช่วยกันลูกสภานักเรียนก็ต้องเป็นตัวขับเคลื่อนเนาะเป็นแบบอย่างที่พาทำกันหลายๆกิจกรรมที่ไปอบรม ครับเป็นเรื่องที่จำเป็นครับอันไหนที่ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะก็ช่วยกันครับมีกิจกรรมดีๆมาสร้างสรรค์ให้
แล้วบีบไป บีบบีบบีบอ่าบีบก่อน อ่าบีบก่อนบีบบีบเข้าไปครับบีบเราอยู่กันเจ็ดคน เมื่อเวลาคุณบอกจำนวนคนเท่าไหร่ให้เธอจับกลุ่มเท่านั้น เช่นเราอยู่กันสามคน กลับครับมีถุงกลับด้วย ครับหน้าหมดเลยครับอ่าคนกันไปครับครับเออเกมสลับสับเปลี่ยนนะครับ
เอาไปทาปาก ทาได้มากกว่าปากอีกค่ะ อยากทาตรงไหนก็ทาเลยอ่ะ เขียนชื่อเลขที่ชั้นยังเขียนชื่อชั้น เขียนชื่อไหนกูอยากจะเก็บไว้ดูว่า เดี๋ยวค่อยขยับขยาย ก่อนจะทำอย่างอื่นได้เราต้องรู้จักตัวเองก่อน ถ้าเรารู้จักตัวเองแล้ว ครูก็ได้รู้จักเธอด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ทำกิจกรรมกัน คำถามจะมีทั้งหมด สิบ ข้อที่จะบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเอง คำตอบนะคะจะมี A B C D E F G เองก็ตอบลงไปในเย็นเย็น C ตอนดึกๆ มีแค่สามตัวเลือกนี้ค่ะ ตอบลงไป เอาเอา feel ของเรานะ ไม่ต้องไปลอกคนข้างๆ เป็นความรู้สึกของเราเราจะได้มีความเป็นตัวเองมากที่สุด
ชอบกินอะไรครับ เปรมชัยกะเพรากะเพราโคราชอะไร ชอบไก่อะไรก็ทอดชื่อเอ้ยชอบกินอะไร
อ่าอ่าอ่าศิวิไลจัดมาเพลงหนึ่งสิ ใครคุยกับมึง เก้านะว่า ชอบดาราคนไหน
แก้วชอบดาราคนไหน